ครับ โดนถามอีกแล้วครับผมก็หัดทำปาล์มใหม่เหมือนกัน เพิ่งศึกษา โดนถามก็เลยไปศึกษาให้ดูว่าจะทำยังไงกรณีเจอปาล์ม ใหญ่ ใหญ่มากกว่า30กิโลขึ้นไปนะครับ30 40 50โลเนี่ย จะยกยังไงไหวแล้วก็ไม่ปวดหลัง ผมก็เพิ่งหัดครับแต่ว่าไปเจอวิธีง่ายๆมาศึกษาตาม YouTube ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง นะวิธีก็มีสเต็ปตามนี้ครับ หนึ่ง เราเสียบไปที่ทลายปาล์มสอง เอาแหลมนะครับด้ามแหลมเนี่ยค้ำลงกับพื้น สาม เอาขาเหยียบนะครับเหยียบตรงด้ามนี้ไว้เลยนะครับล็อกไว้แบบนี้ ล็อกไว้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็ยกขึ้นมา แล้วก็แบกครับ นี่ก็ขั้นตอนก็มีอยู่เท่านี้เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะ วันนี้มือใหม่ เรามาหัดด้วยกันครับผมก็มือใหม่อ่ะ ขั้นตอนแรกครับ อย่างสองทลายนี้นะ ก็น่าจะประมาณสัก35โล ถ้ายก ทลายสองทลายไม่เป็นไรแต่ถ้ายกเยอะๆนานๆ หลังมันจะเสียนะครับอ่ะ ผมก็เลยไปศึกษามาไปดูใน YouTube ก็มีคนถามก็ตอบให้เหมือนกันมาลองดูก็หนึ่งเสียบลงไป แน่นๆแบบนี้นะครับ สอง เอาด้าม ของเหล็กแหลมวางกับพื้น สามเอาเท้าเหยียบ นะเสร็จแล้วยกขึ้นมาครับมันจะเบาเลยยกพยายามยกให้ชิดทลายปาล์มนะครับมันจะผ่อนแรงเราเยอะ ยกขึ้นมาแบบนี้ สบายเลยนะครับ สบายเลยนะครับเสร็จแล้วพอมันตั้งปั๊บเป็นของเราแล้วครับ ไปเลยไปไหนก็ไป <laughs> เดี๋ยวมาดูอีกสักทลายนึงนะครับที่ใหญ่ๆเหมือนกันนะทำเหมือนกันเลย เสียบ วางกับพื้น เอาขาเหยียบ ดึงติดกับทลายตั้งขึ้นมา ตั้งเสร็จแล้วครับ เป็นของเราแล้ว แบกเลยไปไหนก็ไป <laughs> สบายครับ จบแล้วครับ